สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ The Swarm ตั๊กแตนสีเลือด เมื่อการเพาะพันธุ์แมลงธรรมดาทั่วไป มันไม่ได้ผล จึงทำให้ครอบครัวเล็กๆมีฟาร์มแมลงชนิดนี้ เลยต้องทำการปรับสูตรอาหารให้กับเหล่าตั๊กแตนที่พวกเธอเลี้ยง แต่ทว่าสิ่งที่พวกเธอให้มันกินเป็นอาหารนั้น มันกำลังจะพาหายนะครั้งใหญ่ มาให้กับครอบครัวของเธอ เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่แม่ม่ายลูกสองชาวฝรั่งเศส ที่เธอนั้นก็พยายามหันมาทำธุรกิจฟาร์มตั๊กแตน ซึ่งมันก็เป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี ผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างเวอร์จินี่ เธอก็หวังที่จะขายตั๊กแตนที่เธอเลี้ยงพวกนี้ ให้กับร้านอาหารที่อยู่บริเวณแถวนั้น แต่เธอก็กลับไม่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยง พวกตั๊กแตนพวกนี้มันก็มีขนาดตัวที่เล็ก แถมพวกมันก็แทบจะไม่วางไข่เลยด้วยซ้ำ ซึ่งไม่ว่าเธอจะพยายามหาน้ำและพยายามเพิ่มจำนวนหญ้าสดให้พวกมันยังไง มันก็ไม่ได้ผล ซึ่งหลังจากนั้นเวอร์จินี่เธอก็พยายามปรับสูตรในการเลี้ยง และลองเอาตั๊กแตนมาแปรรูปปรุงรสต่างๆเพื่อขาย แต่ทว่ามันก็ขายได้เงินไม่มากพอ ที่เธอจะหาเลี้ยงดูลูกๆทั้งสองคนของเธอได้ จึงทำให้คาริมเพื่อนบ้านที่แอบชอบเวอร์จินี่อยู่นั้น เขาก็เลยคิดอยากจะช่วยเธอ โดยการติดต่อกับเจ้าของฟาร์มเป็ด ให้มาช่วยซื้อตั๊กแตนของเธอ เพื่อเอาไปเป็นอาหารเลี้ยงเป็ดในฟาร์มของเขา ซึ่งพอเพื่อนๆในโรงเรียนของลอล่ารู้ว่าแม่ของเธอนั้น ขายตั๊กแตนทำเป็นอาชีพ เขาก็เลยทำการอัดคลิปวิดีโอทำการล้อเลียนเธอ ซึ่งด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้เพื่อนๆที่โรงเรียน ต่างพูดล้อเธอว่าแม่ของเธอนั้นก็เลี้ยงตั๊กแตน จนทำให้ลอร่ารู้สึกเครียด และก็ไม่อยากไปพบเพื่อนที่โรงเรียน และในขณะที่พวกเขากำลังเข้าไปที่ด้านในเมือง ระหว่างที่แม่ของเธอนั้นกำลังเอาตั๊กแตนเข้าไปส่งที่ร้านอาหาร พอลอร่าเธอเจอกับชายหนุ่มที่เป็นคนอัดคลิปล้อเลียนแม่ของเธอ เธอก็ไม่รอช้ารีบเดินตรงเข้าไปจัดการกับชายหนุ่มคนนี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วตัวของเธอนั้นก็ถูกเด็กหนุ่มที่เป็นเพื่อนร่วมโรงเรียน ชกสวนกลับจนเวอร์จินี่เธอต้องรีบเข้ามาห้าม พอกลับมาถึงที่บ้านลอร่าเธอก็พูดประชดประชันแม่ยกใหญ่ ว่าเธอเบื่อบ้านหลังนี้ ที่มันก็สุดแสนสกปรกและเต็มไปด้วยตั๊กแตนน่าเกลียดน่ากลัว และเธอก็เบื่อเต็มทีที่ถูกเพื่อนๆล้อ ดูถูกเหมือนเธอเป็นตัวตลกของทุกคน และหลังจากนั้นชายเจ้าของฟาร์มเลี้ยงเป็ดเขาก็โทรเข้ามาหาเวอร์จินี่ว่าตัวเขานั้นก็จะขอเหมาตั๊กแตนของเธอล็อตใหญ่ พอรู้แบบนี้เวอร์จินี่เธอจึงรีบเดินไปหาลูกสาวของเธอ พร้อมกับพูดบอกกับเธอไปว่าอีกไม่นานพวกเราก็จะย้ายไปจากที่นี่ ย้ายไปอยู่ในที่ใหม่ตามที่ลูกต้องการ และพอได้ยินแบบนี้มันจึงทำให้ลอร่าเธอก็ยิ้มออกและก็มีความหวังที่จะหลุดพ้นกับพวกที่ชอบล้อและดูถูกเธอแต่พอทางด้านเวอร์จินี่เธอรู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วเจ้าของฟาร์มเป็ดคนนี้เขาก็ถูกคาริมจ้างให้มาซื้อเธอก็เลยเกิดหัวเสียและเท่านั้นยังไม่พอเธอยังโยนและทำลายตั๊กแตนพวกนี้และก็ไม่ยอมขายให้กับเขา และในขณะที่เธอกำลังคลั่งเวอร์จินี่เธอก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในโรงเลี้ยงตั๊กแตนของเธอพร้อมกับพยายามรื้อทุกสิ่งอย่างที่อยู่ภายในโรงเลี้ยงแห่งนี้ถึงแม้ว่าตอนนี้เลือดของเธอจะไหลจากการรื้อไม้ด้วยมือเปล่าแต่เธอก็ไม่สนใจ ซึ่งทันใดนั้นเธอก็เกิดลื่นล้มจนเธอหมดสติไปพอฟื้นตื่นขึ้นมาเวอร์จินี่เธอก็พบว่าพวกตั๊กแตนที่เธอเลี้ยงเอาไว้มันก็กลับรุมกินคราบเลือดจากตัวของเธอพอเห็นแบบนี้เธอก็ต้องประหลาดใจว่าทำไมแมลงพวกนี้ถึงได้กินเลือดของคนเป็นอาหาร ซึ่งพอตกดึกในคืนวันนี้เองเวอร์จินี่เธอก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่โรงเลี้ยงตั๊กแตนของเธอ ซึ่งจู่ๆพวกตั๊กแตนพวกนี้ มันกลับตัวโตอย่างรวดเร็วแถมพวกมันก็ยังวางไข่กันเป็นจำนวนมากจนเธอนั้นต้องประหลาดใจเช้าวันต่อมาเธอก็เลยรีบกลับไปที่โรงเลี้ยงและเธอก็เริ่มรู้สึกแปลกๆว่าเจ้าแมลงพวกนี้มันก็ดูแข็งแรงและพยายามจะบินออกมาจากโรงเพาะเลี้ยงของเธอ ซึ่งพอเห็นแบบนี้เธอตัดสินใจยื่นแขนที่มีบาดแผลของเธอเข้าไปที่ด้านใน และมันก็เป็นจริงอย่างที่เธอคิดเอาไว้ ซึ่งไอ้พวกตั๊กแตนพวกนี้มันก็เข้ามารุมกินเลือดจากบาดแผลที่แขนของเธอซึ่งหลังจากที่เธอเอาพวกมันไปขายและเริ่มทำเงินได้วูจินี่เธอจึงคิดอยากที่ต่อยอดโดยทำการจ้างช่างให้มาทำการสร้างโรงเพาะเลี้ยงเพื่อขยายพื้นที่เพิ่มซึ่งพอทางด้านลอร่าเห็นว่าแม่ของเธอนั้นก็ผิดสัญญาที่บอกจะย้ายออกไปจากที่นี่แต่กลับกันตอนนี้แม่ของเธอนั้นกลับจริงจังมากกว่าเดิมแถมยังทำการขยายโรงเลี้ยงตั๊กแตนพวกนี้เพิ่มอีกหลายหลัง ซึ่งหลังจากที่เวอร์จินี่เธอรู้แล้วว่าเคล็ดลับในการเพาะเลี้ยงตั๊กแตนของเธอมันก็คือเลือดเธอตัดสินใจใช้เลือดของตัวเองนั้นให้มันเป็นอาหารแต่ทว่าเนื่องจากมันก็ไม่มากพอและนับวันเจ้าตั๊กแตนพวกนี้มันก็เติบโตพร้อมกับขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วเช้าวันต่อมาเวอร์จินี่เธอก็รีบทำการเก็บเกี่ยวทำการรมควันเจ้าตั๊กแตนพวกนี้และรีบนำไปขายให้กับเจ้าของฟาร์มเป็ดคนเดิมซึ่งทันทีที่เจ้าของฟาร์มเป็ดคนนี้เห็นว่าพวกตั๊กแตนพวกนี้มันก็ตัวใหญ่และน่าจะให้โปรตีนกับเป็ดที่เขาเลี้ยงได้มากกว่าเดิมเขาจึงทำการรับซื้อกับเธอทั้งหมดเป็นจำนวน150กิโลกรัม และหลังที่เวอร์จินี่เธอเอาเงินที่ขายตั๊กแตนพวกนี้บางส่วนเอามาซื้อเลือดสดเพิ่มแต่ในหนังมันก็ไม่ได้บอกเอาไว้นะว่ามันเป็นเลือดจากมนุษย์หรือว่าเป็นเลือดของสัตว์เลี้ยงกันแน่และหลังที่เธอได้เลือดสดมาจำนวน30ลิตรแล้ว เธอก็ไม่รอช้ารีบขนเข้ามาที่ด้านในพร้อมกับค่อยๆทำการปั้นใส่พวกตั๊กแตนพวกนี้กินอย่างอร่อยซึ่งหลังจากที่พวกตั๊กแตนเลือดพวกนี้กินเลือดเข้าไป ก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้พวกมันจะดูคึกคักและแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นไปทุกทีแต่ยังไงทางด้านลอร่าเธอก็ยังคงไม่เห็นด้วยในสิ่งที่แม่ของเธอทำซึ่งจู่ๆตัวของลอร่านั้นเธอก็เกิดหัวเสียทนเสียงกรีดร้องกับพวกตั๊กแตนพวกนี้ไม่ไหวอีกต่อไป เธอตัดสินใจถือมีดเข้าไปกรีดโรงเลี้ยงของแม่ของเธอจนพังเสียหายเละเทะ จนในที่สุดพวกตั๊กแตนที่อยู่ด้านในโรงเพาะนี้มันก็หลุดออกมาที่ด้านนอกเป็นจำนวนมากซึ่งในขณะที่แกสตองน้องชายของเธอกำลังนั่งเล่นอยู่ในรถของแม่อยู่นั้น ส่วนเจ้าอูเกตแพะตัวโปรดของเขา มันก็อยู่ที่ด้านท้ายของรถกระบะและหลังจากที่เจ้าฝูงตั๊กแตนเลือดพวกนี้ออกมา มันก็บินพุ่งมาโจมตีใส่รถที่แกสตองนั้นนั่งอยู่และเพียงเวลาแค่พริบตา ฝูงตั๊กแตนเลือดพวกนี้มันก็จับเจ้าอูเกตและก็บินสลายหายไป พอเวอร์จินี่เธอกลับถึงที่บ้านและพอเธอรู้ว่าเจ้าอูเกตหายตัวไป เธอก็รีบขับรถออกตามหาและพอเธอเจอว่าเจ้าอูเกตก็ถูกเจ้าตั๊กแตนเลือดพวกนี้รุมกินเนื้อเธอก็ต้องช็อกแต่ทว่าเธอก็ไม่สามารถพูดหรือบอกเรื่องนี้กับใครรู้ได้และหลังที่เธอกลับมาที่บ้าน เธอก็เลยพูดโกหกหลอกกับแกสตองไปว่าแม่ก็หาแพะของลูกไม่เจอซึ่งพอได้ยินแบบนี้จึงทำให้ลูกชายของเธอนั้นเศร้าและก็ผิดหวังเพราะเจ้าอูเกตมันก็เป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงเพื่อนซี้ของเขาเพียงตัวเดียวเท่านั้นและในที่สุดทางด้านวูจินี่เธอก็เจอปัญหาเกี่ยวกับอาหารของพวกตั๊กแตนเพราะคนที่ส่งเลือดสดมาให้เธอก่อนหน้านี้เขาก็ไม่สามารถเอามาส่งให้ได้ตามที่ได้พูดคุยเอาไว้ และในคืนนี้เองพอเธอเห็นเจ้าแจ็คกี้หมาของเพื่อนบ้านเดินหลงมา วูจินี่เธอตัดสินใจจับเจ้าหมาตัวนี้พร้อมกับโยนมันเอาไปให้ตั๊กแตนของเธอหม่ำกินเพื่อคลายความกระหายหิว แหมหมดคำพูดของเวอร์จินี่จริงๆฉากนี้ และด้วยความบ้าคลั่งของเธอที่อยากจะขายตั๊กแตนให้ได้จำนวนมากเพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัวคืนนี้เองวูจินี่เธอตัดสินใจเข้าไปทำการปิดจ็อบสัตว์ที่อยู่บริเวณแถวนั้นพร้อมกับเอาเลือดมาให้กับตั๊กแตนของเธอกิน ซึ่งตอนนี้โรงเพาะเลี้ยงของเธอมันก็เพิ่มขยายมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อพยายามรองรับกับปริมาณตั๊กแตนที่เธอมี เช้าวันต่อมาซึ่งจริงๆแล้วเช้านี้วูจินี่เธอก็ต้องไปส่งแกสตองลูกชายของเธอเพื่อเข้าไปทำการเข้าค่ายแคมป์ฟุตบอลกับเพื่อนๆที่โรงเรียน แต่พอลอร่าเธอเห็นว่าแม่ของเธอนั้นหายไป เธอจึงตัดสินใจที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งน้องชายของเธอด้วยตัวของเธอเอง และหลังที่เธอกลับมาที่บ้านลอร่าเธอก็พยายามตะโกนเรียกหาแม่และพอเธอเปิดเข้าไปในห้องของแม่เธอก็ต้องตกใจซึ่งเสื้อผ้าเกือบทุกตัวของแม่นั้นมันก็เต็มไปด้วยคราบเลือดและหลังที่ลอร่าเเธอเจอตัวแม่ของเธอแล้วเธอก็ต้องช็อกเพราะแม่ของเธอนั้นก็กำลังให้พวกตั๊กแตนที่เธอเลี้ยงกำลังเข้ามารุมกัดกินเลือดเนื้อของเธอ พอเห็นแบบนี้เธอก็เลยตัดสินใจรีบวิ่งหนีกลับเข้าไปที่ด้านในบ้านพร้อมกับพูดบอกกับตัวเองว่านี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกับครอบครัวของเธอกันแน่ซึ่งพอทางด้านลอร่าเธอเห็นว่าแม่ของเธอผิดปกติเธอก็เลยรีบทำการส่งข้อความให้กับคารินให้ตัวเขานั้นรีบเข้ามาหาแม่ของเธอที่บ้านที ซึ่งทันทีที่มาถึงพอคาริมเห็นว่าเวอร์จินี่เธอก็ร่างกายอ่อนเพลีย เขาจึงพูดชวนพวกเธอทั้งคู่ให้นั่งรถไปกินข้าวที่บ้านของเขา ซึ่งพอทางด้านคาริมเห็นว่าทางด้านลอร่าเธอก็เหมือนมีอะไรบางอย่างในใจ เขาก็เลยพูดถามกับเธอไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ทว่าแม่ของเธอนั้นก็ดันเข้ามาขัดจังหวะซะก่อน คาริมเขาก็เลยพูดบอกกับเวอร์จินี่ไปว่านี่คุณเป็นอะไรไปไม่เห็นหรอว่าตอนนี้ลูกสาวของคุณก็หวาดกลัวกับเจ้าตั๊กแตนพวกนี้ขนาดไหน ซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองหลังที่เจ้าแจ็คกี้มันได้หายตัวไปจึงทำให้เพื่อนบ้านของเธอนั้นเขาก็พยายามเดินออกตามหาเจ้าแจ็คกี้จนในที่สุดเขาต้องตัดสินใจลองเข้ามาหาที่ด้านในโรงเพาะตั๊กแตน และหลังจากที่คาริมตัดสินใจขับรถมาส่งสองแม่ลูกที่บ้านของพวกเธอและด้วยความสงสัยว่าทำไมลอร่าถึงได้หวาดกลัวกับเจ้าตั๊กแตนพวกนี้นักคาริมเขาก็ไม่รอช้ารีบเดินเข้าไปที่ด้านในโรงเพาะซึ่งพอเข้ามาที่ด้านในเขาก็ต้องช็อก ที่เห็นร่างของเพื่อนบ้านที่เป็นเจ้าของหมาก็ถูกตั๊กแตนพวกนี้รุมกินจนตัวเขานั้นก็ต้องตายกลายเป็นศพ พอเขากลับออกมาที่ด้านนอกเขาก็จ้องมองไปที่เวอร์จินี่และเท่านั้นยังไม่พอคาริมก็รีบมุ่งหน้ากลับไปที่รถของเขาเพื่อไปเอาน้ำมันมาราดเพื่อจะทำการเผาตั๊กแตนเลือดพวกนี้สิ้นซากแต่ทว่าแทนที่มันจะตายกลับกันพวกตั๊กแตนเลือดพวกนี้มันกลับหลุดออกมาจากโรงเพาะแถมมันก็ยังบินพุ่งตรงมาเล่นงานปิดจ็อบคาริมจนตัวเขานั้นก็ต้องตายไปรายต่อไป และหลังจากนั้นฝูงตั๊กแตนเลือดพวกนี้มันก็บินหายขึ้นไปบนท้องฟ้า และด้วยความตกใจกลัวลอร่าเธอจะรีบวิ่งหนีพวกมันแบบไม่คิดชีวิตแต่ทว่าพวกมันก็ยังคงบินตามเธอมาเพื่อหวังจะจัดการเธอไปร้ายต่อไปพอเห็นแบบนี้ลอร่าเธอจึงไม่มีทางเลือกเลยตัดสินใจรีบเข็นเรือลงไปในน้ำพร้อมกับทำการพลิกคว่ำเรือและหลบซ่อนตัวที่ด้านในเรือลำนี้ ซึ่งพอพวกฝูงตั๊กแตนเลือดพวกนี้มันได้กลิ่นสาบของมนุษย์มันจึงรีบโจมตีใส่ไปที่เรือที่ลอร่าหลบซ่อนตัวอยู่และทันทีที่เวอร์จินี่มาถึงเธอตัดสินใจรีบเอาเลือดทาทั่วชโลมตัวของเธอเพื่อหวังจะทำการดึงดูดความสนใจจากพวกมันซึ่งพอฝูงตั๊กแตนเลือดพวกนี้มันได้กลิ่นคาวเลือด พวกมันก็เลยแห่ยกโขยงบินตรงมาเล่นงานเวอร์จินี่ทันที จนในที่สุดร่างของเวอร์จินี่นั้นก็จมหายลงไปในน้ำ แต่ทว่าหลังที่พวกตั๊กแตนเลือดพวกนี้มันกลับบินลงไปปิดจ็อบเวอร์จินี่ที่ด้านในน้ำแต่พอพวกมันบินลงไปในน้ำพวกมันกลับตายเกลี้ยงไม่มีเหลือ จึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วสองแม่ลูกคู่นี้ก็สามารถเอาชีวิตรอดจากฝูงตั๊กแตนเลือดมรณะนี้ได้สำเร็จ และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ